เด็กเนี่ยวิธีการรักษาสำหรับเด็กที่ติดโควิด -19 ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะแยกออกจากครอบครัว
เออ
เพราะว่าการแยกออกจากครอบครัวระยะเวลานานๆมันส่งผลกับความรู้สึกทางจิตใจในระยะยาวอะแต่อันนี้คือเคารพในทุกครอบครัวนะคะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวเขามีบริบทมีสิ่งแวดล้อมมีความพร้อมไม่พร้อมต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่สำหรับเราอะเราตัดสินใจว่า
ค่ะ
เราดูลูกเอง
อืม
แล้วใน WHO ก็เขียนว่าสามารถกอดลูกได้นะ ต้องกอดลูกนะ
อืม
ต้องสัมผัสลูกนะ อย่าไปบอกลูกว่าเฮ้ยอย่าเข้ามานะ
ค่ะ
อย่ามาใกล้แม่นะอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ทำเราก็คือให้เขาใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
แต่ว่าเราใส่แมสตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะสอนเขาว่าเข้าห้องน้ำเข้าแยกกับคุณแม่นะ
อ๋อ
คนละห้องกัน
อืม
เข้าเสร็จปิดชักโครกปิดฝาชักโครกกดให้เรียบร้อย สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะป้องกันได้เลยคือ ช่วงตอนเรานอนตอนกลางคืน เราอะใส่แมสนอนได้ พอเห็นลูกนอนหลับแล้วใส่แมสอะก็ไปย่องถอดแมสออกจากปากลูก เพราะว่ากลัวลูกหายใจไม่ออกด้วยความที่ลูกเขาก็เป็นคนที่นอนติดเรามากเขาก็จะนอนใกล้ๆกอดเราอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม อืม
เราก็พยายามนอนแล้วก็หันหน้าอีกข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้เขากอดไป
อืม
ก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ5วัน
อืม
สุดท้ายคุณแม่ก็ไม่รอดละ <laughs> 5 วัน วันที่ 5ก็คือเริ่มมีอาการแบบเจ็บคอ
<chuckles> ค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นแม่ก็เลยตรวจ ATK ก็เลยอ่ะโอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มั่นใจนะว่าเราจะอาการเยอะไม่เยอะยังไงนะคะ
ค่ะ เออ
แต่คือสำหรับลูกเนี่ย อาการเขาน้อยมาก เขามีคัดจมูกแค่วันสองวันแรกแค่นั้นเอง
ค่ะ
เขาไม่ตัวร้อนไม่ไอไม่เป็นไข้ไม่ท้องเสียคือเขาแบบแทบจะไม่มีอาการใด
อืม
ๆ เลย เขาใช้ชีวิตปกติมาก
ค่ะอืม อืม
แต่ว่าพอคุณแม่ยืนยันว่าโอเคติดเชื้อสวอปเรียบร้อย ก็ตัดสินใจบอกคุณหมอว่าก็จะอยู่บ้านเหมือนกัน อาการที่มันค่อนข้างจะแบบเห็นชัดเจนคือเจ็บคอแล้วก็ปวดหัว
ค่ะ ค่ะอืม
นอกนั้นอาการอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลค่ะ แล้วก็พอ
ค่ะ
Home Isolation ของส่วนตัวเองเนี่ย คุณหมอก็จัดยาฟาวิพิราเวียมาให้แบบค่อนข้างเร็วอะค่ะ
อืม
พอได้ยาปุ๊บอ่ะกินฟาวิพิราเวียไปสัก2วัน3วัน
ค่ะ
อาการเจ็บคอมันก็หายไปเลย
อืมค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างมันก็ค่อยๆแบบอ่ะกลับคืนสู่ภาวะปกติก็เหมือนกับไม่ได้มีอาการอะไรมาก